ตามตะเวนตกดิน และยิบตาคว้ามันมา ฉันเองไล่ตามฝันที่มันเป็นไปได้ แต่แล้วก็มีคนดูถูก ว่าฉันนั้นหน้าเหมือนควายผลักดันสู้แดดสู้ฝน อดทนมาได้สักที โลกนี้ช่างแสนสว่าง มืดมนแต่ตอนกลางคืน วันนี้ยังมีวันหน้า ที่เราต้องสู้กันไป แต่แล้วก็มีคนดับฝัน เพราะฉันนั้นหน้าเหมือนควาย เพราะมันไม่รู้จักเรา เราเลยไม่รู้จักมัน ทำไมมันต้องมาด่า ว่าเรานั้นหน้าเหมือนควาย ทำใจสู้เสือ เพราะเรานั้นหน้าเหมือนควายจริงๆ แต่แล้วฉันพบแสงสว่าง เปรียบเหมือนอาทิตย์ส่องแสง ขอบคุณเธอเหลือเกิน ที่ทำให้ฉันพบคำตอบ ที่ยังยืนที่ยังยืนอยู่วันนี้ แต่แล้วเธอก็เดินจากไป ทิ้งฉันให้อยู่กับควาย ฉันร้องไห้พบฟูมฟาย เพราะแสงสว่างของฉันจากไป เหมือนเธอไม่กลับมาหาฉัน ฉันเลยรักตัวเอง แต่ทุกคนดูลายมือผม ลายมือเร็ว อย่างนี้จะให้อ่านออกไหม